สวัสดีครับวันนี้เช้าวันที่เท่าไหร่
วันนี้เช้าวันที่ 31 ธันวาคมแล้ววันสุดท้ายของปีนี้แล้วค่ะ
ปีนี้คือปี 2500
67 นั่นเอง
และวันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ก
เราจะใช้เลขใหม่
็ ใช่เป็นปี 2568 หรือว่า 2025
ใช่
ใช่แล้ว
เลข 5 ก็คือเฮงๆเนาะ
เฮงเฮง
ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่เมือง
เฮงเฮงค่ะเฮงเฮง
Chongqing
ใช่แล้วเราจะเขาน์ดาวน์กันที่นี่นะคะทุกคน
ใช่ เพราะว่าคำว่าเมือง Chongqing เนี่ยนะมันมีความหมาย
อ่าฮะ
คำว่าฉงแปลว่าซ้ำส่วนคำว่าชิ่งแปลว่าการเฉลิมฉลอง
อืม
นะครับนี่คือความหมายของชื่อเมือง Chongqing และวันนี้เราก็จะไปเดินทอดน่องกันต่อนะ
ค่ะ ไปเลย
เดี๋ยวเราก็ขึ้นลิฟต์เหมือนเดิมตรงนี้ นะฮะ มันจะทำให้เราเดินได้ไวขึ้นไม่ต้องขึ้นบันได เพราะว่ามันสูงมาก ถ้ามาที่นี่หุ่นดีแน่อยู่สักเดือนหนึ่งอ่ะนี่ไงทางเข้า มาถึงบนรถแล้ว
ใช่ค่ะ
อันนี้คือเราต้องแปลเป็นไทยอีกรอบหนึ่งเหรอ
ใช่
จากไอ้ไปตู้ ทำยังไงแปลเป็นไทยอีกรอบหนึ่ง
แคปแล้วก็มาแปลใน Google Translate
อ๋อ ตอนนี้สถานีต่อไปคือ
ใช่ คือนี่ หลินเฉียวเหมือน
หลิง จิงเหมินเหรอ
ใช่อ่านไม่ออก
สถานีเดียวไป
ใช่
เนี่ย
ใช่สถานีนี้แหละ
ใช่ละ
ทางออก B3
ออก A3
B3
B3
ใช่
ไปเราขึ้น ไปออกที่ประตู B3
จีนห้ามเปิด Google Map นะทุกคน
เปิดแล้วก็ไม่เจออะไร
เปิดแล้วไม่เจออะไรแน่นอน รถไฟฟ้าแบบรถไฟฟ้าใต้ดินอะไรอย่างเงี้ยไม่เจอ
เคยเปิดแล้ว อันนี้3มาลูก เขาเขียนว่าทางออก3เลี้ยวซ้ายอ่ะ เนี่ย อันนี้ทางออกหมายเลข3โจหลง บรันช์ ชงหวา แล้วก็ People Liberation Monument เนี่ยสถานีนี้ดูเหมือนจะลึกมากนะ ต้องบันไดเลื่อนหลายชั้นเลย กว่าจะขึ้นไปข้างบนได้อ่ะ เนี่ย อันนี้ก็อีกชั้นหนึ่งละ <coughs> เหมือนมันลึกมากอ่ะ สถานีเนี้ย ออกมาจากสถานีรถไฟแล้วก็เลี้ยวขวามา แล้วก็เดินตรงไป และแล้ว ฮะ จีนเหรอ อ้าวลุงคิดว่าเกาหลีอะมันมีแต่รูปหน้าตาเหมือนเกาหลีอะ และแล้วเธอก็
ก็
ทำอะไรเนี่ย
กำลังเลือก
คิดว่ามาสมัครงานที่นี่
ไม่ใช่ค่ะ
<laughs>
ต้องเลือกหนึ่งอัน
แพงไหมเนี่ย
ไม่แพงสำหรับ ราคาที่เครื่องสำอางที่ดีขนาดนี้
เออ100 กว่าเหรียญเอ้ยไม่ใช่100 กว่าหยวน
ร้อยกว่าหยวนอุ้ย
เออ
แป้งดีอ่ะ
แป้ง100 กว่าหยวนเบาๆก็มี40 50นะ นี่ อันนี้มันเหมือนแพ็กเกจมันหรูอะเนาะ
ใช่ เนี่ย อันนี้คือต้องเอาวันนี้แล้วล่ะ
อืม
เนี่ยนะ
อ่ะ เออ แพ็กเกจมันดูหรู
เราได้แล้วนะคะ เป็นของ Flower Nose ก็คือเป็นลิปที่แบบ คือแพ็กเกจเขาจึ้งมากเลยค่ะแบรนด์เนี้ย เราได้มาเป็น
อืม
B06 นะคะ สีเดี๋ยวเรามาลองสวอตให้ดูนะคะ แต่ว่าเราจ่ายตังค์ก่อน
อืม ราคาเท่าไหร่
89 เหรียญ
อ่า
89 หยวน
อ่ะเดี๋ยวลุงจ่ายให้เป็นของขวัญปีใหม่
ขอบคุณค่ะ
จ้า เป็นหอนาฬิกาที่ไม่มีรถวิ่งอ่ะ ปกติเขาจะมีรถวิ่งรอบใช่ไหมอันนี้เขาทำเป็นคนเดินอ่ะ แล้วเดี๋ยวเป็น นี่นะตึกอะไรนะตึกตะเกียบเหรอที่คนไทยนิยมมากันนะ เดี๋ยวเดินไปดู <coughs> อากาศวันนี้เย็นสบายนะกี่องศาหนูฟ้า
เดี๋ยวนะกี่องศา
ดูเช็คอุณหภูมิดิ รู้สึกมันโอเคอะอากาศวันเนี้ย กี่องศาเอ่ย กี่องศานะ
กี่องศา 10 องศาแค่นั้นเอ
โอเคมีหน้าล่ะ
ง
ลุงรู้สึกว่ามันแบบสบายๆไม่หนาวมาก อันนี้เราเดินมาจากตรงหอนาฬิกานะครับแล้วก็เดินขึ้นมานะครับผ่านตึกสูงละฟ้าเพื่อที่จะมาเดินเล่นที่ Chongqing Art Museum แห่งนี้นะฮะ นี่ก็มีคนมาออกกำลังกายกันอากาศมันก็พอดีอ่ะ มันไม่หนาวมาก10 กว่าองศาใช่ไหมครับน้องฟ้า เป็นไงได้ของถูกใจแล้ว
ใช่ดีใจมาก เพราะว่าแบรนด์เนี้ยคือเราก็เห็นมานานแล้วว่าแต่ว่าเราก็แบบ
แบรนด์อะไรเนี่ย
Flower Knows มันมีแบบมันเป็นแบรนด์ของจีนเลยแบบจีนแท้ๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม โชว์อีกทีสิ
มันต้องเห็นแพ็กเกจข้างในค่ะมันแบบ
อ๋อ
ถ้าอันนี้มันอยู่ในกล่องไงแต่ว่าแพ็กเกจข้างในมันจะแบบสวยมาก
อืม อืม
แล้วพวก palette ตาพวกแบบ blush on อะไรอย่างเงี้ยคือสวยมากๆของแบรนด์เนี้ยมันเขาอาจจะทำสีที่แบบ
อืม
อาจจะเข้มไปหน่อยแต่ว่าบอกเลยว่าไม่ติดขาวไม่ติดแบบ
อือฮึ
เขาเรียกว่าอะไรอะไม่เป็นแบบ fall out อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คือแบบดี
วันนี้เรามีแผนยังไงบ้างจ๊ะ
แพลนวันนี้ก็จะมาดูพิพิธภัณฑ์แล้วก็ไปวัดนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปที่ที่เป็นแลนด์มาร์คที่สุดของฉงชิ่งก็คือตึกที่เปิดไฟ
อ่า อืม
ตอนกลางคืนเราจะไปเคาน์ดาวน์กันที่นั่นนั่นเอง
อือฮึอ่ะโอเคไป
โอเค กันเลย
งั้นเราไป museum อืม บรรยากาศภายในก็จะ เป็นเรื่องของ art gallery นะเป็นศิลปะต่างๆรูปภาพ
ใช่
แล้วก็มีราคาเนี่ยแล้วก็มีคนเขียน
ใช่ราคาให้
นะที่เราเห็นเนี่ย
ถ้าเราอยากซื้อ อะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้นะว่ายังไงนะแต่ลุงเห็นแล้วเขียนราคา
ใช่ราคาของภาพ
ว่าภาพนี้ วาดโดยใครอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่
เออ
มีรายละเอียดของภาพนะ
ฮะ
เนี่ยมีรายละเอียดก็คือเราสามารถสแกนอ่านได้
เออ เนาะว่า
เขาขาย
ฮะ มีราคาด้วยใช่ไหม
มีราคาเขาขายนะ98หยวน 128
อืม เออ
เนี่ย มีหมีด้วยมี
อืม 720
120
อืม
นี่278
อืม
อันนี้ คืออะไรอ่ะลองดิ
ต้องแปลลูก
แลนะ
ต้องแปลอืม
นี่แต่ อย่างนี้สวยเนาะ
อืม เป็นไงบ้างงานศิลปะ
สวย มองเพลินๆ
มองเพลินๆมันมีความสุขในภาพใช่ไหมที่เราเห็นน่ะ
ใช่แบบ ใช่มันมีความสุขในภาพ
อย่างเช่นภาพนี้อ่ะเราดูสิ
ใช่ภาพนี้
ดูใกล้ๆผู้หญิงสองคน เขากำลังทำงานการเกษตรกันใช่ไหม
กำลังแบบทำงานใช่
อืม ต้องคนมองงานศิลปะออกอะนะ
อืม
เขาจะมองเห็นความงามที่อยู่ภายใน เราไปดูฝั่งนี้ไหมคะ ปะไปทางซ้าย
ชอบ แต่หนูอะชอบนะงานอาร์ตอะแต่ถ้างานพวก
ชอบไหม
ถ้าเป็นแบบของเก่าของโบราณอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยเข้าใจ
อ่าฮะอันนี้เข้าใจไหมภาพเนี้ย
ภาพเนี้ย
อ่าฮะ
<laughs> โอ้ยเนี่ยอย่างเงี้ยสวยมากเลยอะ
<laughs> เออน่ารักไหม เออ
สวยมากเลยอะชุดเขาอะไรเงี้ย
เออดูชุดเนาะ
ดูชุดดูแบบ
เขากำลังทำอะไรอ่ะกำลังเหมือน ประดับอะไรนะ
เหมือนใช่กำลังทำเครื่องประดับแบบแต่งอะไรให้อีกคนหนึ่ง
อืม 4 แห่งในประเทศจีนที่เป็นมหานครนะ มีปักกิ่ง เซี่ยงไฮ้ เทียนจิน แล้วก็ที่นี่ Chongqing แล้วที่ก็เห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยเขาเรียกว่าตึกตะเกียบ จะสังเกตว่าจะมีทั้งตะเกียบสีดำกับตะเกียบสีแดงวางซ้อนกันอยู่นะครับ แล้วที่ปลายตะเกียบเนี่ยก็จะมีอักษรคำว่ากัว คำว่ากัวนี่แปลว่าประเทศชาติ แล้วก็มีคำว่าไท่ ไท่เนี่ยหมายถึง ความเงียบสงบหรือว่าความอุดมสมบูรณ์นะฮะ แล้วก็สถานที่แห่งนี้เป็นที่ใช้จัดแสดงงานศิลปะนะฮะ เมื่อตะกี้ที่เราเข้าไปดูกันน่ะนั่นแหละครับ ก็คือที่จัดแสดงงานศิลปะณที่แห่งนี้เองนะฮะ หลังจากเราเดินทอดน่องเที่ยว Chongqing ตรงจุดนี้ก็เหมือนเป็นประมาณอะไรนะ ไทม์สแควร์เหรอ
Times Square ใช่เพราะว่าคนเยอะมากคือเขาก็เตรียมมาเคาน์ดาวน์กันที่นี่อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
แล้วที่หนูมาซื้อลิปสติกก็คือแถวโซนไทม์สแควร์
แถวโทนซะใช่ Times Square เลย
อ๋อ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าประตูทางเข้าสถานีรถไฟฟ้า
อืม
เนาะ
ใช่ค่ะเราจะไปเที่ยววัดกัน
หลินซิ่งเงินใช่ป่ะตรงเนี้ย
หือ
หลินเชี่ยงเมินอะไรเนี่ยนะสถานีรถไฟ
หลิงเชียงเหมิน
หลินเชี่ยงเหมิน
ค่ะหลิงเชียงเหมินอืม
แล้วเราจะไปสถานี
สถานีรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะคะแล้วก็ไปต่อสายสีแดง
รถไฟฟ้า ไปต่อสีแดง เพื่อที่จะไปยัง วัด
ไปยังวัดหลัวฮั่น
หลัวฮั่นเดี๋ยวเราไปสวดมนต์ที่วัดหลัวฮั่นกันในฐานะชาวพุทธ
ใช่ค่ะ
เพื่อต้อนรับปีใหม่
ใช่แล้ว ใช
แล้วพ่อเราสวดมนต์เสร็จแล้วหาอาหารทานเสร็จแล้วเราก็จะไป ที่
ไปคาเฟ
คาเฟ่เหรอ
ใช่ค่ะแต่ว่าวิธีไปคาเฟอะต้องนั่ง
อ่ะ
GETY ไป
เหรอ
ใช่เพราะว่ามันเป็นทางขึ้นเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่มันอยู่ข้างบน
อ๋อขึ้นเขา
ใช่
อ่ะนี่ถึงแล้วทางเข้า
โอเค
ที่สถานีที่2เราจะไป transfer ที่สถานีที่1 แทนแทน เราจะนั่งสถานีเดียว
อีกสถานีเดียว ใช่
นั่งแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ลุกยืน
แป๊บเดียวใช่
ไป transfer
ไปทางโซนสายสีแดง
สายสีแดง
ใช่ค่ะ
ออกแล้ว
前方到站是终点站较场口站，列车将打开右侧车门，出站。
เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนไป transfer ไปที่ลายที่หนึ่ง ลายที่หนึ่งสีแดง นี่ transfer line หนึ่ง เดินไกลไหม
ไกลมาก
จากลายสองมาลายหนึ่ง
ไกลมากค่ะ <laughs> ทำเอาเมื่อยเลย
ใช่เดินไกลมาก เนี่ยดูสิ จุด transfer เดี๋ยวก็ลงอีกละ กี่สถานีนะ
หนึ่งสถานี
ยืนแป๊บเดียว แต่ให้เปลี่ยน ลายนี่สิ เดินไกล นี่สถานีต่อไป เสี่ยวซือจี้ Next station is เสี่ยวซือจี้
Station is 小十字。Doors will open on the left. For your safety, please stand clear of the doors. Passengers for line 6, please alight here.
<laughs> สถานีคนเยอะมากเลย นี่ต้องเดินขึ้นนะ คนเยอะ ตรงนี้ หลัวฮัน Temple ไป
4A ป่ะ
ที่ลุงมีเรื่องตลกอีกแล้ว เขาให้ออกหมายเลข6ลุงก็รีบออกหมายเลข4เลย <laughs> ประตูหมายเลข4แต่ไม่เป็นไรเพราะว่ามันไปถึงเมื่อกี้เช็คละ
ไม่เป็นไร ใช่แต่มันใกล้ๆกัน ใช่ไปถึงแล้ว
นี่ไง นี่ไง มันเป็นปันไป temple เหมือนกันเนี่ย
ใช่แล้ว
ไปหลัวฮัน Temple อันนี้ทางถ้าเรากลับเราก็กลับ
เราต้องกลับทางนี้
มันคืออะไรอ่ะ
อ๋อมันคือ
เป็น
ไม่รู้ข้าวโพดอ่ะ ก็อยากลองกินอยู่นะ ไอ้ที่มันเป็นเหมือนไส้กรอก
เรามั่นใจในความสะอาดหรือเปล่ากลัว
นั่นเด็กกลัว
นี่ไงหมายเลข6
แต่เขาก็กินกันอ่ะ
หมายเลข6ขึ้นตรงนี้ เนี่ยหมายเลข6ขึ้นตรงนู้นน่ะเห็นปะ ก็ไม่ไกลกัน
เห็นเขายืนกินกันตรงหน้าเลย
อยากกินเหรอ
อยากลองกินสักไม้หนึ่ง
อ่ะไป
ไม่เอา
อ้าวยังไงกัน
เดี๋ยวข้างหน้าน่าจะมี
โอเคโอเค นี่ เขาเตรียมฉลองปีใหม่กันแล้วฟ้า ลูกโป่งมาเต็มเลย นี่ไงประตูหมายเลข6 <laughs> วัดน่าจะอยู่เนี่ย ตรงเนี่ย ทางเข้าวัดเนี่ย
อุ้ยนี่ไงวัด
หลัวฮั่นหลัวฮั่นวัดอะไรนะ
หลัวฮั่น
หลัวฮั่น หลัวฮั่น Temple เดี๋ยวเรา ไหว้พระเสร็จลุงว่าเราควรจะหาอะไรรองท้องก่อนเนาะ
เนาะถูกต้อง
ไปไหว้พระกัน
初一、初二再来吧，请进，左边取香，依次排队。有票吗？要吗？你要给我说呀。
ไป